แต่เรามอบรักให้แก่กัน
ตอนนี้พี่มาอยู่ในห้องครัวของคุณยายแล้วนะคะ และก็ที่นี่นะคะก็คือที่นอนของพีชในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ รู้สึกว่าอากาศมันเย็นนะคะ แล้วก็ถึงกับหนาวเลยก็ว่าได้ แต่ว่าพีชรู้ไว้อยู่แล้วว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้าง เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็รู้ว่าเราต้องเตรียมเสบียงอะไรมาบ้างนะคะ และก็รู้สึกว่าห้องครัวมันสว่างมากนะคะ เพราะว่าพีชเอาไฟมาจากบ้านนะคะ นี่ดวงใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะปกติบ้านยายมันจะมีหลอดไฟแค่ หลอดเล็กๆนะคะ มันไม่ค่อยสว่างนะคะ มันก็เลยทำให้ห้องครัวเนี่ยดูมืดๆเวลาพี่ถ่ายคลิปหลายครั้งมาก มันทำให้มืดนะคะ เวลาพี่มาถ่ายห้องครัวของยายนะคะ พอพี่เอาหลอดไฟบ้านพี่มาติดปุ๊บอะเห็นเลยว่าห้องครัวเป็นแบบไหนนี่ ไม่เคยเผยแพร่ในช่องมาก่อนที่ชัดเจนขนาดนี้นะคะ อันนี้คือห้องครัวของยายที่แท้จริงนะคะ เราจะได้เห็นว่าห้องครัวของยายมีอะไรบ้างนะคะ คืนนี้ก็พี่คงต้องก่อไฟนะคะ เพราะว่ามันหนาวหนาวนะคะ อันนี้คือที่นอนในห้องครัวนะคะ เมื่อก่อนพีชก็นอนตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาพีชก็นอนตรงนี้เวลามาไม่ค่อยนอนบนบ้านหรอกค่ะ เพราะว่าพี่ชอบการส่วนตัวมากๆนะคะ พี่ก็เลยต้องนอนในห้องครัว พี่คิดดูนะคะ นอนที่นี่แล้วก็ก่อไฟที่นี่มันฟินขนาดไหน แต่ว่า ถ้าสักตี 4เนี่ย คุณยายก็ต้องตื่นมาก่อไฟแล้วก็ต้องได้กลิ่นควันแล้วก็ต้องตื่นอะไม่เป็นไรนะคะ โอเค นี่พี่เอาผ้าห่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำที่นอนของพี่ก่อน เตรียมพร้อมมาแล้วจากบ้าน เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ กี่วันกี่เดือน <laughs> ไม่รู้ เตรียมมาก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี้คุณตาจะนอนในห้องครัวนะคะ แต่ตั้งแต่แกเสียไปก็ไม่ค่อยมีใครมานอนนะคะ ก็คงมีพีทนี่แหละค่ะ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าโล่งๆอ่ะ แล้วก็ลมมันเข้ามาหนาวมากนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้ได้นะคะ สูงมากเลยอ่ะ แล้วก็เอาผ้าห่มมานะคะ นี่ อันนี้คือ พี่ FC ส่งมาให้นะคะ จะบอกชื่อเฟซได้ไหม ไม่สนิทอย่าคิดล้อเล่น <laughs> ส่งมาให้พีทนะคะ บอกว่าเป็นของขวัญวันครบรอบ1 ปีของลูกพีช Channel น่ารักมากนะคะ พี่เขาบอกว่ารู้ว่าพี่ชอบแมวนะคะ ก็เลยส่งตุ๊กตาแมวมาให้ พี่ก็ไม่ลืมที่จะเอามานอนกอดเพราะมันนุ่มมากนะคะ ก็ จุดที่นอนประมาณนี้ นอนได้ โอ๊ย น้ำปาก ค่ะ คลาสสิกเนาะ เหมือนกับนอนโฮมสเตย์บนดอยเลยนะคะ แต่จริงๆก็คล้ายๆแหละ คล้ายๆแหละ คิดว่ามานอนโฮมสเตย์ก็แล้วกันนะคะ คือที่เอามาใช้ชีวิตอยู่บนดอยในช่วงนี้ก็เพราะว่ามาดูแลยายด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะ ตัดขาดจากสิ่งรอบภายนอกในเมืองสักพักหนึ่งนะคะ พี่เป็นคนที่ชอบอยู่ให้อากาศมันโล่งๆอะค่ะ ไม่อยากจะใส่แมสนะคะ อยากอยู่บนดอยเพราะว่ามันไม่ได้มีโรคอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อยู่บนดอยใช้ชีวิตบนดอยก็ไม่ต้องปิดแมสนะคะ ไปไหนมาไหนก็สบายนะคะ นี่อันนี้คือที่นอนค่ำคืนนี้ของพีชนะคะ เหมือนพีชไม่ได้มานอนโฮมสเตย์บนดอยจริงๆนะ ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปเช่าโฮมสเตย์คืน500-600นะคะ นอนบ้านยายนี่แหละ นอนฟรี <laughs> ไฟฟ้าเดี๋ยวช่วยจ่าย <laughs> ก็ตู้เย็นนี้ก็เป็นตู้เย็นเก่าแก่นะคะซื้อให้คุณยายใช้ตั้งนานละ คุณยายก็ไม่ยอมใช้แต่ว่าตอนนี้กลับมาใช้แล้วนะคะ มีอะไรให้กินบ้างโห แต่ละอย่าง โอเค เดี๋ยวพีชก็จะขอตัวก่อไฟก่อน และจะนั่งกินโอวัลตินก่อนสักแก้วนึงนะคะ ก่อนนอนขอกินโอวัลตินอุ่นๆก่อนนอนนะคะ คืนนี้เดี๋ยวดู location ข้างนอกกันไหม เผื่อไปดูดาว เผื่อจะมีดาวนะคะ เดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศข้างนอกด้วยค่ะ นี่คุณยายก็มาอยู่เป็นเพื่อนพีชนะคะ ในห้องครัวนะคะ ซึ่งพีชจัดที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมาเจ้ามาจิ้วก็บ้าน
อมมีเพชรพอ ถ้าเดพอ อันนี้คือน้ำพริกที่คุณยายตำไว้นะคะ โอ้น่ากินมากเลย
Yes, the song.
มันเป็นน้ำพริกผักเขียวๆอะค่ะ เอาผักเขียวๆมาตำนะคะ
อะไร เจ้าหมดเลยนะ
เนาะเจ้าหมอเลีย
มันเนี่ย เนี่ยพี่แพร่จะปิดกันไปห้อง
อ๋อ คุณยายบอกว่า
เนี่ยดู
อันนี้คือข้าวที่หุงตั้งแต่เช้านะคะ หมอลีแปลว่าตอนเช้านะคะ <laughs> หุงข้าวตั้งแต่ตอนเช้าหมอลี แล้วก็อันนี้น้ำพริกนะคะ เอเฮมาเสะ หอมอ่ะ เป็นน้ำพริกผักอ่ะเอเฮมาเสะเดเพอ
มันหมดนั่นที่
เสะ เขาจะเอาผักใบเขียวมันจะเช่นกับผัก
是那来几人啊？
เอทวะพอเอทวะ ไอแค่ปะนี่ อันนี้พี่ซื้อเป็นเกี๊ยวนะคะมาให้คุณยายด้วยเกี๊ยวทอด ซื้อมาในเมืองแล้ว <laughs> มันก็คงจะเหนียวนิดหน่อยนะคะตอนนี้
那个这
เกี๊ยวนะพ่อ
เจ้า
เกี๊ยวทอด เดี๋ยวเราก็จะก่อไฟแล้วก็นั่งกินโอวัลตินกันสักแก้วอุ่นๆก่อนนอนนะคะ ให้คุณยายมาอยู่เป็นเพื่อนพี่พรุ่งนี้เราก็น่าจะเจอกันสักตีสี่
เจ้าเนี่ย
เกี๊ยว <laughs> ก็ถือว่าได้มาตอบแทนผู้มีพระคุณที่เคยเลี้ยงเราตั้งแต่เด็กนะคะคุณยายก็เลี้ยงพีชมาตั้งแต่แม่พีชเสียได้2 ขวบนะคะ ก็อยู่กับคนเนี้ยก็เปรียบเสมือนเป็นแม่พีชคนนึงแล้วนะคะนั่นคือไม่อยากไปไปมาๆให้มันเสียเวลาเราไปไปมาๆก็คืออยู่เลย อยู่ยาวสักพักแล้วก็กลับไปทำงาน กลับไปกลับมาเหมือนเดิมก็ยังได้นะคะ แต่ตอนนี้คืออยากใช้ชีวิตอยู่กับยายด้วยนะคะ มีความสุขเนาะอยู่บนดอยด้วยกัน เห็นห้องครัวยายชัดมาก เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กก็อยู่มุมนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นมุมเดิม ก่อไฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพีทก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ มานั่งกินโอวัลตินกับยาย รู้สึกอย่างนี้ป่ะ ฮะ
是在读个，
อ๋อ ยายบอกว่ากับข้าวเยอะมาก
还有一百。
นั่งเปิดคลิปตัวเองให้ยายดูนะ ยายบอกว่าเสียงใครคุ้นๆพี่บอกเอาพีทเอง <laughs> จะถ่าย
你外面睡在中间了，
ตัวใช่ปะพ่อ ซุยเต
一百呢，
อ๋อ
一百呢，
ยายบอกว่าให้พี่ไปเอาอันกับข้าวในเมเดนะพ่อ
要找对问你，
นี่เป็นการอะไรนะทำพิธีพ่อแม่แม่
那个有带着你朋友的。
นี่เขาบอกว่าเอาที่พิธีกรรมของทางกะเหรี่ยงแดงนะคะ คือเอาขนไก่มาไว้อย่างเงี้ย คือเขาทำพิธีเอาไว้ผูกข้อแขนไว้ให้ เขาเรียกว่าขวัญหายนะคะ คือเรียกขวัญนั่นเองนะคะนี่เขาจะผูกไว้พี่ก็เลยมองตกใจมันคืออะไรอ๋อขนไก่ยายจำได้ว่าพี่ชอบกินหน่อนะคะ บอกให้เอาอยู่ในตู้เย็น ต่อไปเดพ่อ พี่หน่อดู
一岁呢，啊，我呢，一岁不带电呢，不老。
หน่อ นึกว่าของหวานนึกว่าลอดช่อง <laughs> ไม่ใช่นะคะแกงไอ้หน่อนะคะ ใส่อะไรนะ ใส่เหมือนปีกล้วยด้วย
为什么是为的呢？
แล้วก็เป็นหนัง พี่นึกว่าลอดช่องนะคะเมื่อกี้เปิดดูนะคะ อ๋อยายจำได้ว่าพี่ชอบกินหน่อนะคะ นี่กับข้าวของเรามี3ถ้วยเล็กๆนะคะ
那来边了，
หน่อ
跑这个人呢？
ทำเมื่อตอนเช้านะคะ เป็นแกงหน่อ เดี๋ยวเราก็จะซื้อเสบียงแล้วเราก็จะเอาเสบียงที่เราซื้อมาชงกินนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกินตอนเช้ากินกาแฟ ชิมฟินๆเนาะ แล้วก็อันนี้เอามาชงด้วยธัญพืชเอามาให้คุณยายกินนะคะ ตอนนี้ก็น้ำใกล้เดือดละ
มาแบบ
ธัญพืชให้นะ ธัญพืช อีเบไม่แบบ
มาเจ้
โอเคเต ยายกำลังนึก
กูขี้เดียวกูขี้มือเดียว
มาโต๊ะ <laughs> ยายนึกว่าน้ำข้าวโพดแล้วกูขี้เมือไม่ใช่อะเฮมาแซ่ๆก็รู้นะพ่อธัญพืชนะ เออใช่รู้ไหมทำไมยายบอกว่าเป็นอะไรนะข้าวโพดเพราะว่านี่ พี่บอกว่าธัญพืชนะแต่คุณยายบอกว่าโนเป็นน้ำข้าวโพดนะคะเออใช่
ข้าวโพดมือ
ข้าวโพดเหรอเออเอาไม่เถียงยายนะข้าวโพดก็ข้าวโพดนะคะ
ไม่ใช่ตัว
เอาบอกนะพ่อนี่ข้าวโพด
ข้าวโพด มาอ่ะ
มาไหนน้ำข้าวโพดก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวอธิบายธัญพืชเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ ไกลจากบ้านยายมากนะคะเราต้องซื้อเตรียมไปก่อนถ้าไม่พอดูตัวเอง <laughs> ปั่นยอดวิวให้ตัวเองนะคะ พี่ๆไปดูคลิปพี่ได้นะคะพี่เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เองนะคะ ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะถึงแม้ว่าพี่ไม่ได้ลงคลิปมา2วันแต่ก็ยังดูคลิปเก่าพี่นะคะยังรักพี่แล้วก็อยู่กับพี่ตั้งแต่พี่ยังไม่พัฒนาฝีมือไปถึงขั้นนี้แต่ว่าตอนนี้ก็พัฒนาฝีมือไปไกลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเอาน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินโอวัลตินกันแล้วก็ จะขอตัวนอนแล้วนะคะเพราะว่ามันหนาวมากอยากจะนอนมากนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะพี่ทุกท่านขอให้หลับฝันดีนะคะ ฝันถึงพี่ด้วยนะ <laughs> หลับไปก่อนละค่ะวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ